สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะโบจะมาพาทุกท่านนะคะทำลูกบอลสำนวนนะคะโดยการประกอบลูกบอลนะคะวันนี้จะเป็นลูกบอลสำนวนสุภาษิตนะคะ อันนี้นะคะที่เห็นตอนนี้ก็คือแผ่นงานที่ปริ้นออกมาแล้วนะคะแล้วก็ตัดตามรูปวงกลมเรียบร้อยนะคะ ตอนที่ท่านปริ้นออกมานะคะจะเป็นแผ่นกระดาษ A4 นะคะก็จะมีวงกลม2วงใช่ไหมคะต่อ1แผ่นนะคะก็ให้ตัดออกมาตามรูปวงกลมแบบนี้นะคะส่วนอุปกรณ์ในการทำนะคะก็มีแผ่นงานนะคะ มีกรรไกร มีคัตเตอร์นะคะ มีกาวนะคะแล้วก็มี ไม้บรรทัดนะคะ ทีนี้นะคะก่อนที่ จะพับนะคะเราจะพับตามรอยใช่ไหมคะเราจะพับตามรอย เส้นสีดำตรงนี้นะคะทั้ง5เส้นนะคะแต่ว่าเพื่อการพับได้ง่ายนะคะเพื่อให้พับได้ง่ายขึ้นนะคะโบจะใช้คัตเตอร์หรือไม้บรรทัดก็ได้ค่ะหรืออะไรก็ได้นะคะที่สามารถทำให้มันเป็นรอยได้ตามเส้นนะคะก็คือเราจะกรีดเบาๆนะคะเพื่อให้เป็นรอยเฉยๆโบจะใช้ปลายคัตเตอร์ตรงนี้นะคะในการกรีดนะคะไม่ได้กรีดให้ขาดนะคะให้เป็นรอยเฉยๆเพื่อให้สะดวกต่อการพับนะคะแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเส้นเราก็วางไม้บรรทัดใส่เนาะแล้วก็กรีดลงไปนะคะ ตามเส้นสีดำนี้นะคะทั้งหมดทั้ง5เส้นนะคะ โอเค ครบแล้วนะคะ เราก็พับตามเส้นขึ้นมาเลยนะคะ นี่ค่ะ พับง่ายมากนะคะเพื่อให้มันง่ายต่อการพับเนาะเนี่ยค่ะมันก็จะได้แบบนี้นะคะอันนี้คือพับเสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่พับเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือพับเสร็จแล้วนะคะพับทุกแผ่นนะคะใน1ลูกนะคะเราจะใช้ลูกบอลเราจะใช้ วงกลมแบบนี้12วงนะคะเราจะใช้วงกลมแบบนี้12วงนะคะต่อ1ลูกนะคะทีนี้นะคะหลังจากพับเสร็จแล้วต่อไปเราจะประกอบนะคะก็ให้ทาสีตรงพื้นสีขาวตรงนี้นะคะ แบบนี้ใช่ไหมคะเราพับขึ้นเนาะเราก็ทาสีตรงพื้นสีขาวตรงนี้นะคะไปทีละอันนะคะ เราจะติดตรงไหนก็ให้ทาตรงนั้นนะคะไม่ต้องทาให้เสร็จทีเดียวนะคะเพราะว่ากาวมันจะแห้งนะคะ โบจะติดตรงนี้นะคะก็ทากาวตรงนี้ อันนี้ไม่ได้เคลือบนะคะ ถ้าเคลือบนี่จะสวยมากกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันจะเงางามนะคะ เวลาโดนกาวโดนน้ำมันก็ไม่เปื้อนนะคะ แล้วก็เอาอีกแผ่นนะคะ มาประกบใส่ เราก็ดูด้วยนะคะว่ามันตรงกันไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับ การ ตัด มันก็ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ นี่คือติดกันแล้ว2แผ่นนะคะ ต่อไปเราจะเอาแผ่นที่3มาติดนะคะ ก็ทา2ฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ทา โบก็จะทาทั้ง2ฝั่งนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย แล้วก็เอาอีกแผ่นมาใส่นะคะ เป็นแผ่นที่3นะคะ ก็ใส่ลงไป นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เราก็ ทาตามแผ่นนี้ให้มันครบนะคะ แล้วก็ทาไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือทากาวตรงพื้นสีขาวตรงนี้นะคะ แป๊บเดียวนะคะในการประกอบนะคะ นี่ค่ะ แผ่นที่4มันก็จะเป็นทรงนี้ใช่ไหมคะ เริ่มจะเป็นทรงลูกบอลแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็ให้ตอนติดพยายามให้ขอบมันนั้นกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นงานฝีมือเนาะ เราก็จะเอาแบบตรงเป๊ะๆอย่างเลยก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางทีการตัดของเรามันก็ไม่ได้ตรงไปนะคะ มันก็เป็นงานฝีมือนะคะ เอาให้มันสวยดูดีไปนะคะ มันจะเลยออกเลยขอบออกมาแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ตัดแต่งขอบ เพิ่มเติมนะคะ แต่ถ้าคุณครูอยากให้ลูกบอลหนักขึ้นนะคะ ก็สามารถใส่กระดาษใส่เศษกระดาษเข้าไปตรงกลางได้นะคะ บางท่านก็ไม่มีเวลานะคะ ก็ให้ทางเพจ อำนวยความสะดวกให้ได้นะคะ เพจเรายินดีบริการนะคะ บางท่านก็ภาระงานเยอะนะคะ นี่นะคะ แป๊บเดียวนะคะ จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ สุดท้ายแล้ว อันนี้เราก็ทาให้ครบ นี่ก็ทาให้ครบเลย อันนี้คือตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าคุณครูอยากให้ข้างในมันหนักหน่อยนะคะ ก็ใส่ กระดาษเศษหรือชิ้นงานหรือ กระดาษหรืออะไรก็ได้นะคะ ให้มัน หนักเนาะลูกบอลจะได้หน่วงๆขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้ว เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะคือลูกบอลนะคะ ที่ประกอบเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ความสูงนะคะ ก็ ประมาณ 21 เซนประมาณ 20 เซนติเมตรนะคะ ความสูงนะคะ 21 เซนติเมตรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณความสูง 20 เซนติเมตรนะคะสำหรับลูกบอล นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ได้ไฟล์การทำ ลูกบอลไปแล้วนะคะ แต่ว่าดูท้ายไฟล์ก็ ยังไม่สะดวกเท่ากับดูวิดีโอนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ